และเรื่องนี้ก็คงจะต้องเป็นความลับของอาตั้มตลอดไป ถ้าไม่มีวันนั้น
ลงมาเลยลูก
ไม่เลยลูกโอ้ยเก่งจริงๆออม
เอ๊ะ
พ่อดูสิ
หืม
ลูกเราเนี่ยนะเวลาพามานี่ทีไรเล่นไม่ยอมเลิกไม่ยอมกลับบ้านแต่พอไปโรงเรียนเป็นไง ร้องไห้ตั้งแต่เคารพธงชาติ
แม่จะไปว่าลูกร้องไห้ไปโรงเรียนเลยพ่อไปทำงานพ่อยังร้องไห้เลย ไม่อยากจากแม่ไปไกลๆนะ
แม่ก็รู้นะเนี่ยว่าแม่มีลูกสองคน พ่อจ๋า
อืม
เดี๋ยวแม่ขออนุญาตไปทำผมหน่อยนะ ออม แม่ไปธุระก่อนนะลูกยิ้มหวานก่อน พ่อยิ้ม
ขอเล่นด้วยคนสิได้ เล่นอะไรล่ะ เล่นพ่อแม่ลูกกันเล่นไม่ได้เรายังไม่แต่งงานกันและพ่อว่าเดี๋ยวเราไปขอให้นะ อันนี้คือพ่อเรา
ได้แล้วครับ
ขอผมแต่งงานกันได้ไหมครับ
หืม แล้วคุณเป็นใครอะครับจะมาขอลูกสาวผมแต่งงานนะฮะ
ผมชื่อต้นครับ
อืมคุณต้น ตอนสมัยลุงตัวเท่าคุณน่ะลุงยังเล่นลูกหินอยู่เลยแต่นี่เรามาขอผู้หญิงแต่งงานใช่ไหม อายุเท่าไหร่แล้วครับคุณต้น
ห้าครับ
ห้าขวบแก่แดดเหมือนกันเนี่ย
แล้ว
เนี่ย
แล้ว
เนี่ย ให้จะแต่งงานใช่ไหม
ใช่
ลุงให้แต่งก็ได้แต่ต้องมีสินสอดทองมั่นเรามีห้าพันบาทหรือเปล่า
มีครับ
มีด้วย
เดี๋ยวไปขอแม่ให้ครับ แม่ครับ
<laughs> เอามาอยู่กับพ่ออีนี่ เออ
กับต้น
เอามาอยู่กับพ่อ
ไงลูก สนุกไหม
ฝัน ฝัน
ตั้ม
นี่นี่ ที่ลุงฝันเหรอ
ใช่
เฮ้ยแต่งงานเมื่อไหร่เราไม่เห็นรู้เลยอ่ะ
อ๋อ แต่เงียบๆอ่ะไม่ได้บอกใคร
แล้วนี่ลูกตั้มเหรอ
อ๋อ ออมลูกเรากระดานะ นี่เราไปอเมริกาบอกว่าติดต่อเรากลับมาหายไปเลยนะแล้ว อันนี้กลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่จ๊ะ
อ่ะพอดีแม่เราป่วยอ่ะเราก็มาเยี่ยมแม่แต่พอแม่หายดีแล้วเราก็จะกลับแล้วล่ะ
เราไม่ได้เจอกันกี่ปีแล้วนะ
หกปี เออ เรา เราไปก่อนนะ แฟนเรารออยู่อะ ไปกลับบ้านกันต้อง กลับ
ไม่ไม่จับครับ ไม่จับไม่จับยังไงก็ต้องจับครับไม่จับครับ
เอาสวัสดีก่อนนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบาย
เอ้าหมวกเดี๋ยวเดี๋ยวนะลูก ฝันหมวกหล่นฝัน ให้ออมไปเล่นต่อนะจ๊ะ อย่าไปไกลนะลูก
อ้าว